สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะสวัสดีค้รับ
สวัสดีครับโอ วันนี้มากับ มากัน4คน
สี่คนเลยครับวันนี้
ครับผมก็เป็นอีซูเมโทรนะครับ สวยมากวันนี้มา3คันต่างสไตล์ในการแต่งนะครับวันนี้แต่ว่ามีคันหนึ่งสุดๆ
นี่ ครับนะ
ใช่ค่ะ
ปะมาดูกัน
มาเลย
เอาคันนี้ก่อนดีกว่าคันนี้ก่อนดีกว่า
นี่
สายขาวก่อนสายคลีน
ลำนี้ก็น่าจะเป็นสเต็ปวัยรุ่น
ใช่ค่ะนะสเต็ปวัยรุ่น
ใช่ไหม ลูกค้าที่ไหนพี่ทราย
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการ
ใช่
โอ้ใกล้ๆนี่เองครับก็เป็นสเต็ปวัยรุ่นเขาเรียกอะไร
น้องน้องบอกว่าขอล้นล้น
สายทางครับนี่เลยครับเป็นสายทางสายทางก็โหลดน่าจะเป็นหน้า2หลัง 5สเต็ปวัยรุ่น
อ่า ถูกต้องเลยค่ะนะ สเต็ปวัยรุ่น
ครับผมลำนี้ก็ทำอะไรไปบ้างครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวล้อ CE 28 5รูครับ5รูถ้าอยากล้นต้องใส่อะแดปเตอร์แต่ถามว่าล้อ5รูสวยไหมสวยครับ
ค่ะ
แต่ก็ต้องแลกด้วยความล้นหรือไม่ล้น
ใช่ค่ะ
ครับผมสเต็ปทำก็โอ้โหหน้า2หลัง5เลยพี่สาย นี่เลยพี่สายใส่ฝากระโปรงด้วย
ใช่
นี่เลยครับก็มีฝากระโปรง
ยังไงก็ต้องเป็นตัวนี้
จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปนะครับคือถ้า Isuzu มีฝาบานเดียวก็ดูหล่อละ
ใช่ค่ะนะ
นี่ครับพร้อมส่งมอบสมุทรปราการครับนี่เลย
ช่วงล่างด้วยนะ
อ๋อช่วงล่างด้วยเหรอ
โชคด้านหลัง
อ๋อมีโช้คหลังอีกคู่หนึ่งครับก็จริงๆแล้วครับถ้าเตี้ยขนาดนี้มีโช้คหลังสักคู่ดีกว่า
ค่ะ
ดีกว่าครับ
มันก็คือจะช่วยได้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม จบไปอีกหนึ่งลำครับผม
ค่ะ
มาตัวไหนโอ้โห
นี่คันนี้เลยเหรอนะ
นี่เลยของพี่เจี๊ยบ
มาขอขยี้คันนี้หน่อยเถอะ
โอ้พี่เจี๊ยบคันนี้ลูกค้าดาวเยอะมาก
ค่ะ ใช่ค่ะครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยอ่ะครึ่งหนึ่งนี่ตัวรถครับก็คือตัวรถน่าจะ1.5
ใช่ค่ะ
ล้านไม่ดาว 700,000เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใจถึงมากครับก็วิ่งเข้ามาหาผมที่ร้านครับคืออยากแต่งอยากได้อะไรมั่งผมก็บอกว่า ไม่มีอะไรให้พี่แต่งแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมทางร้าน
หมดเลยมาทำอะไรไปมั่งครับตัวนี้
มาเลยค่ะ
จริงๆแล้วลูกค้าก็ยัง ชอบโทนดำอยู่พี่เจี๊ยบ
คุมโทนนะคะ
คุมโทนอยู่ก็ตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวเจเกอร์ครับเจเกอร์สีดำแต่เป็นดำด้านนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วแพนทอมของลูกค้าก็น่าจะเป็นสีดำเหมือนกันแต่ว่าเป็นดำเงา
ใช่ค่ะ
นี่ครับเลือกขอบ20ครับแล้วก็ชุดช่วงล่างบอกได้เลยครับโคตรแน่น
นี่
ชุดช่วงล่างก็คือเป็น Profender เป็นปีกนกเป็นกันโคลงทั้งหมดเลยพี่เจี๊ยบ
ของ Profender ทั้งหมดนะคะ
พอผมเสนอลูกค้าแบบนั้นหมดปุ๊บนะอยากใส่เบรกเหมือนนะอุ้ยนี่เลยครับก็เป็นเบรก380ครับ
เอาสิ
ตัวนี้ครับ380 Cayenne นะครับจานแบบเบิ่มๆเลยทั้งหน้า6 pot ทั้งหลัง4 pot เบรกหน้าเบรกหลังนะพี่เจี๊ยบ นี่เลยโอ้สวยมากสวยมาก
นี่เลย ลองดูนะคะบอกเลยว่าสวยมากคันนี้นะคะ
สวยมากนี่เลยโอ้โห นี่ครับก็ถามว่าติดไหมไม่ติดแน่นอนครับก็คือลักษณะนี้ยังไงก็ไม่ติดครับเบรกหน้าเบรกหลังเบรกหน้า6
ค่ะ
pot หลัง4 pot พี่เจี๊ยบ
นี่นะคะหน้า 6 หลัง 4 pot
หลัง 4 pot นี่ก็คือมีเบรกไฟฟ้าให้ด้วยครับพร้อมเบรกไฟฟ้าครับนี่เลย
ค่ะ
ชุดช่วงล่าง full set full set คือหมดทุกอย่าง แล้วก็มานี่มาเจาะด้านหน้ากันก่อนดีกว่าครับพี่เจี๊ยบมีฝาอะไรมั่งพี่เจี๊ยบ
ได้ข้างหน้านิดนึง ก็งานนี้คาร์บอนทั้งคันมาดูกันนิดนึงข้างหน้าก็ยังฉ่ำๆเงาๆด้วยฝากระโปรงคาร์บอน
คาร์บอน
KM Racing นั่นเองนะคะ
ครับผมครับผม
ขยับมากันอีกนิดนึงนี่นะคะความเงาของตัวคาร์บอนตัวนี้
ครับผมครอบกระจกครอบกระจก
งานหน้าเช่นกันครอบกระจกนะคะอ่ะ
อ่ะโอเค
ไหลมาเรื่อยๆไหลมากันเรื่อยๆไล่กันมาเรื่อยๆยังอ่ะมาดูนี้กันนิดนึงนะคะแต่งด้านนี้ด้วยเป็นตัวอะไร
ไล่มาเรื่อยๆเลย เต็ม ครับ เขาเรียกว่าเป็นตัวครอบสปอยเลอร์
ครอบสปอยเลอร์มาพร้อมกับตัวชุดสปอยเลอร์ตัวนี้เลย
ครับผม โอ้สวยมากครับ
สวยมากเข้ามากแล้วก็
สวยมากครับ แล้วก็มีครอบท้าย
ปิดท้ายด้วยงานครอบนะคะ
แล้วก็มีชายล่างด้วยพี่เจี๊ยบ
นี่
นี่เลยก็เป็นชายล่างครับคือจริงๆแล้วรถ Isuzu Phantom นะนี่เป็นตัวเทาลัมโบนะครับใส่ลักษณะนี้คือตัดดำคุมดำจะหล่อมาก
ค่ะ ใช่ถูกต้องนะหล่อสุดๆ
นี่ครับสวยมากครับก็เดี๋ยวเราอาจจะทำคลิปแยกตัวนี้อีกสักคันหนึ่งนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้
เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
Isuzu Metro ดูนะ
ใช่ค่ะ
ครับผมพี่เจี๊ยบคันนู้น
มาคันนี้ต่อเลย คันนี้เขาสายลุยนะ คันนี้เขาสายลุยไม่คุยเยอะนี่
ทำอะไรไปบ้างพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบบอกเลย
<laughs> มา คันนี้ใช่ไหมคะคันนี้ก็ขอเป็นสไตล์
ครับ
4 wheel เลยเพราะว่าด้วยตัวรถเป็นตัว V-Cross 4x4 ค่ะ
4x4 ครับ 4x4 ก็
ใช่
ลำนี้จะใช้โช้คแล้วก็ยกหน้า1นิ้วครับยกหน้าขึ้นมา2นิ้วแล้วก็หลังด้วยครับยกหน้ายกหลังตามด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะเป็นชุดของ Profender
ใช่ค่ะ
พร้อมปีกนก พร้อมปีกนกปรับองศาครับนี่เลย
นี่ แบบนี้เลยนะคะ
สวยมากครับพี่เจี๊ยบ มันสวยจริงๆเลยมันสวย
มันใช่ค่ะมันสวย
มันสวยตรงไหนด้วยครับมันสวยด้วยล้อนะลูกค้าเลือกคุมโทนดำ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นล้อเลนโซ่นะฮะล้อเลนโซ่แล้วก็ตัวนี้คือจริงๆแล้วสเปคยางโรงงานมันน่าจะเป็น 265 6 48 แต่ว่าวันนี้เราใส่ 265 658 นี่เลยครับก็เป็นโตโย
ค่ะ
AT3 ครับตัวใหม่ล่าสุด
อืม จะบอกว่าตอนนี้สายเทาเขาคุมโทนดำกัน
นี่ครับ ใช่ครับสวยสวยครับสวยมากเลยครับนี่เลยครับก็ทั้งหลังแล้วก็ยกหน้ายกหลัง2นิ้วนะครับก็
ใช่ไหม สวย
หล่อมันหล่อคนละแบบ
นะ หล่อคนละแบบนะ
ใช่ อันนี้ลูกค้าที่ไหนครับ
ลูกค้าที่ชัยนาทค่ะ
โอ้ชัยนาทครับนี่เลยครับก็ นี่ครับสามลำสามสไตล์ครับก็คือหลากสไตล์ครับทุกคนชอบแบบไหนก็พี่หนุ่ย
ค่ะ
เลือกแบบนั้นเลย
นี่ครับ
นี่วันนี้ก็มีทั้ง4ประตูตัวเตี้ยนะครับ
อ่า
V-Cross ก็เหมือนเป็น Hi-Lander ยกสูงนั่นแหละแล้วก็เป็น
อ่า
V-Cross ขับเคลื่อน4ล้อแล้วก็มีเจ้า MU-X ด้วยครบครับวันนี้
สามลำ
3ลำเบาๆนะ
สามลำค่ะวันนี้ เบาๆ
ครับผมแล้วเราจะไปแยกตัว MU-X
ใช่เดี๋ยวมาแนะนำ
ให้อีกคันหนึ่งนะครับ
review ตัว MU-X อีกคันนึงนะ
ครับผมก็วันนี้3คัน
ค่ะ
วันนี้3คันครับ
ขอบคุณพี่หนุ่ยขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยครับ
เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ